สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งในปฏิกิริยาเคมีนะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะได้เจอกันในบทที่ 1 ของเรานะครับ ก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จะมาทบทวนทำความเข้าใจกันให้มันชัดเจนขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าหลังจากที่นักเรียนเรียนได้สักพักหนึ่งแล้วนะครูก็ได้ไปดูคอมเมนต์นะฮะซึ่งนักเรียนก็คอมเมนต์มาค่อนข้างจะหลากหลาย บางคนก็บอกว่าเข้าใจดีนะบางคนก็บอกว่าไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันคือพื้นฐานที่ เราเคยเจอกันมาแล้วจำได้ไหมฮะครูเคยไปเปิดดูในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะหลักสูตรใช่ไหมฮะหลักสูตรของการเรียนเรื่องนี้นักเรียนเคยเจอมาแล้วครั้งหนึ่งในตอนอยู่ม.2 ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหม่เลย แล้วก็เป็นเรื่องที่ยังไม่น่าจะลืมสนิท เพราะว่าทำไมฮะเราได้เพิ่งเรียนกันไปเมื่อปีที่แล้วเองนะฮะมาดูกันต่อนะครับสำหรับในเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะฮะครูขอพูดให้มันง่ายขึ้นอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าเกิดว่าเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นเนี่ยหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า chemical reaction เนี่ยนะฮะมันจะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นมาแล้วมันจะเปลี่ยนไปเลย สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นสิ่งเดิมได้อะไรประมาณนี้เนี่ยไหมถ้าเกิดว่าตัวอย่างเช่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นเนี่ยมันจะได้สารใหม่เกิดขึ้นนะฮะตัวอย่างเช่นจักรยานคันนี้นะฮะจักรยานสีเขียวคันนี้เป็นจักรยานคันใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะฮะแต่ถ้าเกิดว่าหนูเอาไปจอดทิ้งไว้ แล้วก็โดนฝนโดนอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเปียกมันชื้นเนี่ยพวกนี้เหล็กมันก็จะมีการทำปฏิกิริยาเคมีกับอะไรฮะกับน้ำแล้วก็อากาศใช่ไหมมันก็จะกลายไปเป็นจักรยานคันเก่าอะไรประมาณนี้เพราะฉันถามว่าจริงๆแล้วมีความเป็นไปได้ไหมไหนนักเรียนลองสังเกตดูที่บ้านก็ได้ว่าจักรยานหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ของนักเรียนเนี่ยมีคันไหนบ้างไหมที่ขึ้นสนิมนะฮะส่วนใหญ่ถ้าเกิดขึ้นสนิมมีความเป็นไปได้เลยว่ามันอาจจะทำไมฮะมันอาจจะเคยตากฝนมาหรือว่ามันเคยเปียกมาแล้วเราไม่ได้ไปเช็ดให้มันแห้งอะไรประมาณนี้เนี่ยขอสรุปคร่าวๆก็คือจักรยานคันนี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นจักรยานคันใหม่เราก็เลยให้จักรยานคันนี้เป็น reactant หรือเรียกว่าสารตั้งต้นนะฮะแล้วก็เกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นกลายไปเป็นจักรยานคันเก่าที่เรียกว่าจักรยานขึ้นสนิมเนี่ยฮะก็จะเป็น product หรือที่เรียกว่าผลิตภัณฑ์หรือสารใหม่นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่หนูจะพอทำความเข้าใจยังจำได้ไหมครับในครั้งที่แล้วที่ครูบอกไปว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงแค่สถานะ แล้วมันสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ตัวอย่างเช่นน้ำกลายไปเป็นน้ำอะไรฮะน้ำร้อนกลายไปเป็นน้ำแข็งกลายไปเป็นน้ำน้ำร้อนน้ำร้อนกลายไปเป็นไอน้ำอะไรประมาณนี้แล้วมันก็สามารถกลับมาเป็นน้ำได้ แบบนี้เราจะไม่ถือว่าเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมี เพราะว่าทำไมฮะมันเป็นแค่การเปลี่ยนสถานะของสารเท่านั้นนะฮะฟังดีๆนะฮะถ้าเกิดว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีจะต้องมีการเกิดสารใหม่ขึ้น และก็สารใหม่ตัวนั้นมันจะไม่ใช่สารตัวเดิมแล้วนะการเปลี่ยนไปตัวอย่างเช่นจักรยานคันนี้เปลี่ยนไปเป็นจักรยานที่เป็นสนิมเนี่ยเพราะฉะนั้นจักรยานที่เป็นสนิมเนี่ยก็จะไม่ใช่จักรยานคันเดิมแล้ว เนื่องจากว่ามันไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาเป็นจักรยานคันใหม่เหมือนเดิมได้อะไรประมาณนี้นะฮะพอเข้าใจใช่ไหมครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับ การเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องจำให้ได้คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพลังงานเกิดขึ้นนะฮะคำว่าเปลี่ยนแปลงพลังงานเกิดขึ้นแสดงว่าอะไรนักเรียนต้องมาย้อนกลับไปก่อนว่านักเรียนจำได้ไหมพลังงานคืออะไรพลังงานคือพลังของงานหรือสิ่งที่เรียกว่างานที่ทำแล้วเกิดประโยชน์ถึงจะเรียกว่าพลังงานและงานคืออะไรงานก็คือสิ่งที่ทำไมฮะมีการกระทำแล้วก็มีการเคลื่อนที่เนี่ยเราจะพบว่าถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมีการเคลื่อนที่โดยการใช้แรงกระทำกับมันสิ่งนั้นจะเรียกว่าการเกิดงานและงานนั้นมีประโยชน์จะเรียกว่าพลังงานนะจำได้ไหมที่หนูเคยเรียนกันไปนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วปฏิกิริยาเคมีจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานแสดงว่าจำไว้เลยว่าถ้าเกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงพลังงานเมื่อไหร่แสดงว่ามันจะต้องมีประโยชน์นะฮะมีประโยชน์กับเราหรือมีประโยชน์กับใครก็ไม่รู้แหละแต่ต้องมีประโยชน์เพราะฉะนั้นเรากำลังเรียนในสิ่งที่เป็นประโยชน์อยู่ก็คือการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเองนะครับทีนี้มาดูต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันอาจจะมีได้2ลักษณะก็คือการดูดพลังงานไหมหรือการคายพลังงานอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรื่องการดูดพลังงานหรือการคายพลังงานครูจะมาให้นักเรียนทำความเข้าใจน่าจะเป็นในครั้งถัดไปนะฮะซึ่งเนื้อหามันจะต้องเรียงต่อไปก่อนวันนี้เราอาจจะมารู้ในเรื่องของเขาเรียกในภาพรวมที่เราเห็นภาพเราเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นใช่ไหมล่ะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยครูได้ทำการทบทวนเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาต่างๆแม้กระทั่งการดุลสมการแบบง่ายที่หนูเคยเรียนกันมาตอนม.2 เนี่ยก็จะพบว่าจริงๆแล้วพอจะนึกออกใช่ไหมฮะว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างนี่คือสิ่งที่เราเรียนมันไม่ใช่เรื่องใหม่ถูกต้องไหมแต่มันเป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจให้มันชัดเจนขึ้นในระดับม.3 นั่นเองโอเคไหมฮะทีนี้มาดูต่อในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นเนี้ยมีด้วยกันอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้อีกแต่ถามว่าเราเอาที่มันชัดๆเช่น1ปฏิกิริยาระหว่างกรดกับเบสนะกรดกับเบสเนี่ยนักเรียนรู้อยู่แล้วว่าในเรื่องของการเป็นกรดเป็นเบสเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องเคยเรียนก็คือถ้าเกิดว่าย้อนอดีตกลับไปตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการทดสอบโดยใช้กระดาษลิตมัสใช่ไหมฮะลิตมัสก็จะมีอยู่2สีคือสีแดงกับสีน้ำเงินถ้าเกิดว่าเอาสีแดงไปจิ้มปุ๊บแล้วหยดมากลายเป็นสีน้ำเงินแสดงว่าทำไมฮะมีความต่างกันเช่นเป็นกรดเป็นเบสใช่ไหมกระดาษสีแดงใช้ทดสอบเบสกระดาษสีน้ำเงินใช้ทดสอบกรดอะไรประมาณนี้นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงแล้วค่าที่เป็นกลางทางปฏิกิริยาเคมีกรดเบสคือค่าเท่าไหร่จำได้ไหม ก็คือตั้งแต่0ถึง14เพราะฉะนั้นค่าที่อยู่ตรงกลางก็คือ7 pH 7นี่คือค่าที่เป็นกลางส่วนใหญ่แล้วน้ำดื่มนะฮะที่นักเรียนดื่มเป็นน้ำเปล่าเนี่ยมันจะมีค่า pH ประมาณ7ถึง8เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าน้ำที่ดีควรจะต้องมีค่า pH เป็นกลางนะแต่ส่วนใหญ่แล้วน้ำที่นักเรียนคิดว่ามันดีเนี่ยก็คือน้ำแร่เนี่ยนะน้ำแร่เคยกินน้ำแร่ไหมน้ำแร่เนี่ยราคาแพงด้วยนะถามว่าพอมาทดสอบกับเรื่องของกรดเบส pH เนี่ยมันมีค่าประมาณ8เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเป็นอะไรฮะเป็นน้ำที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ด้วยซ้ำถามว่าการเติมวิตามินลงไปในน้ำเนี่ยมีประโยชน์ไหมคำตอบคือต้องดูด้วยว่าวิตามินตัวนั้นคือวิตามินอะไรนะฮะถ้าเกิดว่า วิตามินตัวนั้นนะฮะเป็นวิตามินซีบอกได้เลยว่าถ้ามันอยู่ในน้ำเมื่อไหร่มันจะต้องอยู่ในภาชนะที่ทำไมฮะค่อนข้างจะโดนแสงน้อยแต่ถ้าเกิดว่าหนูอยู่ในขวดน้ำแบบเนี้ย เนี่ยขวดน้ำแบบนี้แล้วบอกว่าผสมวิตามินนะโดนหลอกนะฮะไม่มีหรอกมันหายไปแล้วนะเพราะว่ามันเจอแสงมันก็ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเวลาใครที่ชอบแบบดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยจะต้องดูให้ดีว่าหนูโดนหลอกหรือเปล่านะฮะเคยท่องใช่ไหมว่าวิตามินพวกนั้นมันมีอะไรบ้างแล้วก็เคยท่องไปแล้วเอตาชาบีซีลักดีดุอีหมันเคเลือดอะไรประมาณนี้เดี๋ยวกลับไปทบทวนกันเองนะฮะสำหรับในเรื่องของปฏิกิริยาระหว่าง โลหะกับกรดเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่หนูจะต้องทำความเข้าใจด้วยใช่ไหมถามว่าโลหะกับกรดเนี่ยมันสามารถเกิดปฏิกิริยาซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นสิ่งใหม่จำได้ไหมฮะผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะต้องเกิดสารใหม่เกิดขึ้นหรือเกิดอะไรฮะเกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้นเราถึงจะเรียกว่าเป็นปฏิกิริยาเคมี แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของปฏิกิริยาการเผาไหม้ดังรูปนี้เลยนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าหนูเอาไม้ขีด มาจุดไฟทำให้ไม้ขีดเนี่ยเกิดติดไฟขึ้นแล้วก็เผาไหม้ไปเรื่อยๆ นักเรียนสังเกตไหมฮะว่าไม้ขีดแท่งนั้นจะไม่สามารถกลับไปเป็นไม้ขีดแท่งเดิมได้อันนี้คือเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะฮะมันก็จะกลายไปเป็นอะไรมันก็จะกลายไปเป็นขี้เถ้าใช่ไหมขี้เถ้าเลยแหละนะฮะอันนี้คือเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาขึ้นแล้วนะฮะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของปฏิกิริยาระหว่างสารประกอบคาร์บอเนตกับกรดตัวนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นความท้าทายและตื่นเต้นในเรื่องของการเรียนเคมีในส่วนใหญ่เนี่ยครูเคมีเนี่ยเขาจะต้องให้นักเรียนมาทำการทดลองอะไรพวกนี้แล้วมันก็จะเกิดเรื่องของเกิดสีการเปลี่ยนสีการเปลี่ยนกลิ่นเรื่องของการทำไมฮะมีควันเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ตัวพวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีทั้งหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องจำให้ได้เลยคือ1การเกิดปฏิกิริยาเคมีจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงพลังงานเกิดขึ้นถ้ามีคำว่าเปลี่ยนแปลงพลังงานแสดงว่ามันต้องทำไมฮะมันจะต้องเกิดประโยชน์แล้วก็เกิดเป็นสิ่งใหม่เกิดขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ครูอยากจะฝากไว้นะฮะสำหรับเนื้อหาในหน้านี้นะเพราะฉะนั้นถามว่าพอเข้าใจไหมครูพยายามจะพูดให้มันชัดเจนที่สุดเท่าที่จะทำได้เนื่องจากว่ามีนักเรียนบางท่านบอกว่ายังไม่ค่อยเข้าใจครูก็ไม่โทษใครครูถือว่าเราคนละครึ่งอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าครูอาจจะพูดไม่ชัดหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่านักเรียนมีพื้นฐานที่อาจจะไม่ค่อยดีหรืออาจจะลืมไปหมดแล้วอะไรประมาณนี้เราก็ต้องมาจูนเข้าหากันใช่ไหมจูนเข้าหากันเนาะเพราะว่า เรามาเจอกันแล้วเราก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ขอให้ทำไมฮะขอให้เราเรียนผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะเราต้องผ่านมันไปให้ได้เพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้ววิทยาศาสตร์ยากไหมไม่ยากแต่ต้องใช้ความเข้าใจค่อนข้างเยอะนะฮะมาดูกันต่อทีนี้ถามว่าถ้ามองในชีวิตของเราบ้างล่ะการเกิดปฏิกิริยาเคมีพวกนี้มันเกิดกับชีวิตประจำวันเราอย่างไรบ้างนะฮะตัวอย่างเช่นการเกิดสนิมของเหล็ก นักเรียนอาจจะพบว่าจากรูปที่ครูให้ตั้งแต่ตอนแรกเลยเป็นเรื่องของจักรยานเนี่ยถามว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่จักรยานถูกต้องไหมมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทำจากเหล็กเนี่ยแล้วโดนน้ำนะฮะแล้วก็สักพักก็จะเกิดสนิมขึ้นเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นก๊อกน้ำในห้องน้ำที่บ้านนักเรียนก็เป็นเช่นเดียวกันใช่ไหมในบ้านใครที่แบบบ้านสร้างมานานแล้วใช่ไหมก๊อกน้ำนั่นก็โดนน้ำทุกวันโดนน้ำทุกวันเกิดการออกไซด์ในอากาศอะไรพวกนี้มันก็จะทำให้เกิดสนิมขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าทุกวันนี้ก๊อกน้ำที่ไม่ขึ้นสนิมแสดงว่ามันไม่ใช่เหล็กโอเคไหมฮะ ประมาณนั้น ส่วนอีกตัวก็คือเรื่องของการเผาไหม้เชื้อเพลิงของรถมอเตอร์ไซค์นักเรียนจะพบว่ารถในสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นรถที่ประเภทแบบเขาเรียกอะไรนะ2จังหวะที่มันจะต้องเติม 2T หรือ Auto Lube อะไรประมาณนี้มันจะทำให้รถพวกนี้เกิดการเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เกิดขึ้นมันก็จะเกิดเป็นควันขาวๆเหมือนย่างไก่อารมณ์นั้นเคยเห็นไหมเวลารถคันเก่าๆบิดแรงๆนะมันก็จะควันท่วมถนนเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรฮะเกิดเป็นเขม่าวควันเกิดขึ้นตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นการเผาไหม้เชื้อเพลิงของรถซึ่งมันเกิดปฏิกิริยาทางเคมีเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการหายใจนะสมมุติว่านักเรียนยังเรียนมาจำได้ไหมฮะในเรื่องของการหายใจใช้อะไรบ้างคำตอบคือใช้ปอดใช่ไหมใช้ปอดของเราเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนอากาศหรือแลกเปลี่ยนอะไรฮะแลกเปลี่ยนอากาศที่อยู่ในปอด2ตัวคือคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนจำได้ใช่เปล่าเราจะรับอะไรฮะออกซิเจนเข้าไปแล้วก็เกิดกระบวนการหายใจเกิดขึ้นสิ่งที่ออกมาก็คือคาร์บอนไดออกไซด์อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เกิดน้ำเกิดขึ้นถ้าเกิดใครไม่เชื่อว่าเราหายใจออกมาแล้วได้น้ำเนี่ยนักเรียนลองหาอะไรมาปิดไว้สิเช่นนักเรียนใส่แมสสิฮะแล้วก็หายใจออกมานักเรียนจะพบว่าแมสมันเปียกใช่ไหมแสดงว่านั่นแหละคือกระบวนการที่เกิดการหายใจแล้วมันจะได้ออกมาเป็น2ตัวคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นเห็นไหมฮะเกิดต้นเขาเรียกนะจุดเริ่มต้นหรือสารตั้งต้นเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนเดิมเห็นไหมตัวอย่างเช่นกระบวนการหายใจ สารตั้งต้นคืออะไรฮะสารตั้งต้นคือออกซิเจนแต่เปลี่ยนไปเป็นอะไรเป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือภาชนะที่ทำจากโลหะเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวางมันทิ้งไว้นะฮะมันจะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีขึ้นกับออกซิเจนในอากาศแล้วมันก็จะทำให้โลหะพวกนั้นอะทำไมฮะเกิดการหมองๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่น โลหะพวกนี้อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นทองเหลืองก็ได้นะหรือว่าจะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ทองเหลืองก็ได้ตัวอย่างเช่นให้เห็นได้ชัดที่สุดก็คือชุดลูกเสือเนตรนารีของนักเรียนเนี่ยเข็มขัดนะเข็มขัดหัวทองเหลืองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ไปทุกวันทุกวันแล้วเราวางทิ้งไว้พบว่ามันมีอากาศในอากาศมีออกซิเจนเนี่ยมันจะทำให้โลหะพวกนั้นหมองนะมันก็ไม่ชัดเจนขึ้นเราก็ต้องซื้ออะไรฮะซื้อบัสโซมาใช่ไหมหรือว่าซื้อน้ำยาขัดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเราก็ใช้มะนาวมะกรูดอะไรก็ว่าไปนะหรือว่าบางคนใช้น้ำยาล้างจานด้วยซ้ำนะขัดแล้วมันก็จะทำไมฮะกลับมาวาววับเหมือนเดิมอันนี้คือเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีซึ่งนักเรียนจะพบเจอได้ในชีวิตประจำวันของเราถูกต้องไหมฮะมีข้อไหนบ้างไหมที่นักเรียนไม่เคยเจอไม่น่าจะมีเลยใช่ไหมมันเจอทุกเรื่องอันนี้คือสิ่งที่วันนี้เรามาปรับความเข้าใจกันก่อนเนาะว่าเรากำลังเรียนอะไรกันอยู่มันอาจจะทำให้นักเรียนเห็นภาพมากขึ้นนะครับ อ่ะมาดูต่ออีกนิดหนึ่งเมื่อปฏิกิริยาเคมีเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเมื่อกี้ที่ครูพูดไปมีอะไรบ้างหนึ่งเรื่องของการเกิดควันใช่ไหมฮะหรือว่าเขม่า หรือว่าตะกอนเนี่ยมันจะอยู่ในไหนตะกอนมันจะอยู่ในเขาเรียกอะไรนะสารละลายที่เป็นของแข็งผสมกับของเหลวแล้วเกิดเป็นสารละลายเกิดขึ้นใช่ไหม ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง เช่นหนูเอาน้ำตาลทรายเนี่ยใส่ลงไปในน้ำถ้าหนูไม่คนนะฮะหนูไม่คนหนูก็จะพบว่ามันมีการแยกตัวกันชัดเจน แต่ถ้าเกิดว่าเริ่มคนปุ๊บ มันก็จะมีความเป็นไปได้ว่าทำไมฮะ มันจะเริ่มละลายบ้างไม่ละลายบ้าง เกิดการตกตะกอนบ้างอะไรเงี้ย หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการผสมกันอยู่ในสารละลายพวกนั้นมันจะมีความเป็นไปได้ว่า ถ้าเกิดมันเกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะมีการตกตะกอนได้นะใช่ไหมตัวอย่างเช่นอะไรบ้างที่หนูเคยกินแม้เวลามันผสมกันเนี่ย มันอาจจะผสมเป็นเนื้อเดียวกันก็จริง แต่ถ้าเกิดหนูตั้งทิ้งไว้มันอาจจะเกิดตะกอนนะฮะหรือว่าอาจจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นด้วย อันนี้คือใกล้ๆจะบูดแล้วใช่ไหมตัวอย่างเช่นเราอาจจะซื้อน้ำชาเขียวมาขวดหนึ่งแล้วเราก็กินไม่หมดเนี่ยแล้วเราก็ลืมทิ้งไว้ ไม่เชื่อลองทำดูก็ได้นะหนูซื้อโออิชิมาสักขวดหนึ่งนะกินไปคำหนึ่งแล้วก็อ่ะอึกหนึ่งนะฮะแล้วก็วางทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 อาทิตย์นักเรียนจะพบว่าทำไมฮะมันจะมีฟองแก๊สเกิดขึ้นแล้วขวดนักเรียนก็จะป่องๆใช่ไหมแล้วดีไม่ดีก็ฝามันก็จะระเบิดขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือเรื่องของการเกิดปฏิกิริยาเคมีเพราะว่าอะไรฮะอากาศมันเข้าไปแล้ว สังเกตไหมว่าส่วนใหญ่อาหารที่เขาทำการแบบใส่ถุงแพ็คมาแล้วก็แฟบๆหน่อยนะคือเรื่องของการลดอากาศที่มันจะสามารถเข้าไปได้ มันทำให้เลยฮะมันทำให้อาหารพวกนั้นอ่ะอายุยืนขึ้นหรือสามารถเก็บได้นานมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าอากาศมันเข้าไปได้เช่นใส่ถุงก๊อบแก๊ปมาแล้วไม่ได้ผูกเนี่ยเราอาจจะพบว่ามันอาจจะทำไมฮะเสียได้ง่าย เช่นซื้อมาตอนเช้ามันอาจจะเสียในตอนเย็นแล้ว เนื่องจากว่าทำไมฮะเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้นในอากาศเรียบร้อยแล้ว หรือแม้กระทั่งเกิดความร้อนขึ้นโอเค ปฏิกิริยาเคมีบางตัวเนี่ย เวลาทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันจะเกิดความร้อน นักเรียนไม่เชื่อนักเรียนลองเอาน้ำยาล้างห้องน้ำนะฮะไปฉีดไว้ตามพื้นกระเบื้องแล้วนักเรียนก็ปล่อยทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วนักเรียนก็ยืนอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ นักเรียนจะพบว่านอกจากจะมีกลิ่นเหม็นๆแล้วทำไมฮะ จะรู้สึกได้เลยมันเริ่มอบอ้าวเริ่มมีความร้อนเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็คือเกิดปฏิกิริยาเคมีขึ้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของสีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปได้ไหมที่หนูเคยทำการทดลองหยดสารไปเรื่อยๆหยดหยดหยดไปแล้วมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูมั่งสีขาวมั่งอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่หนูเคยเรียนกันไป เพราะฉะนั้นถามว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยคือการเกิดปฏิกิริยาเคมีโอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าในวันนี้สิ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียนจำก็คือ2ตัวนี้ก็คือหมายความว่าไง การเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทหลักๆ คือการคายความร้อนนะฮะกับการดูดความร้อนนั่นเองนะฮะ วันนี้เราจะพูดถึงแค่ตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวนักเรียนจะเริ่มสับสนมันเริ่มเยอะใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยๆแบ่งเนื้อหาไปแล้วกัน จริงๆแล้วในเรื่องของexothermic เนี่ยจริงๆแล้วหรือที่เรียกว่าปฏิกิริยาคายความร้อนเนี่ยมันอาจจะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแล้วให้พลังงานความร้อนออกมา สมมติว่าเราใส่ ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งผสมผสมปุ๊บเกิด โทษทีให้สารตั้งต้นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ผสมผสมกันปุ๊บเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ นอกจากเกิดผลิตภัณฑ์แล้วยังร้อนด้วยเนี่ยนี่คือเรื่องของการให้พลังงานความร้อนทำให้สิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิหรือสิ่งที่อยู่รอบๆมันเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันร้อนขึ้นเนี่ยแต่อุณหภูมิของสารกลับลดลงไปเรื่อยๆก็คือ สมมุติว่านักเรียนเคยเอาของที่เข้าไมโครเวฟมาร้อนๆใช่ไหมมาตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเนี่ยนักเรียนจะพบว่าอาหารมันเริ่มเย็นลงในขณะที่ทำไมฮะ อากาศในห้องรอบๆนั้นเริ่มทำไมฮะเริ่มร้อนขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็เริ่มมีการให้พลังงานความร้อนออกมาพวกนี้ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างเช่นการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆนะฮะถ้าเกิดว่าหนูมีการจุดไฟเผาอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะรู้สึกได้เลยว่ารอบๆนั้นเกิดความร้อนขึ้นใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวมันเองเนี่ยมันจะเริ่มทำไมฮะมันจะเริ่มเย็นลงนั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเรื่องของการละลายน้ำของโซดาไฟอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นเรื่องของปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นอยู่ในประเภทของการคายความร้อนนักเรียนพอเห็นภาพใช่ไหมฮะอีกตัวหนึ่งคือเรื่องของปฏิกิริยาดูดความร้อนเนี่ยนะฮะ endothermic เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแล้วทำไมฮะดูดความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าไปมันตรงข้ามกันเมื่อกี้มันทำไมฮะเมื่อกี้มันทำให้รอบๆร้อนใช่ไหมมันคายความร้อนออกมาตัวนี้มันดูดแทนถ้าเกิดดูดความร้อนเราก็เรียกตรงๆเลยว่าปฏิกิริยาดูดความร้อนทำให้ตัวของมันเองเนี่ยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นแต่สิ่งแวดล้อมรอบๆนั้นทำไมฮะเย็นลง ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ในตอนกลางวันใช่ไหมฮะเราจะพบว่าจริงๆแล้วมันจะค่อนข้างจะสบายหายใจง่ายแล้วก็เย็นด้วยถูกต้องไหมอันนี้คือเรื่องของการดูดความร้อนนะเพราะว่าตัวของต้นไม้เองเนี่ยรับความร้อนไปเต็มๆในขณะที่รอบๆนั้นทำไมฮะเย็นลงเย็นลงพวกนี้คือเรื่องของปฏิกิริยาการดูดความร้อนนะฮะอีกตัวนึงคือเรื่องของการละลายเกลือแกงด้วยน้ำเนี่ยเกลือแกงภาษาทางเคมีเรียกว่าอะไรรู้ไหมโซเดียมเลยฮะโซเดียมคลอไรด์ใช่ไหมโซเดียมคลอไรด์ตัวนี้ละลายด้วย H2O หรือน้ำเนี่ยมันก็จะได้เป็นอะไรน้ำเกลือใช่ไหมถามว่าน้ำผสมเกลือได้เป็นน้ำเกลือตัวนี้เกิดสารใหม่ขึ้นไหมคำตอบคือเกิดสารใหม่เพราะว่าอาจจะเป็นอะไรฮะเป็นน้ำกับเกลือผสมกันกลายเป็นน้ำเกลืออะไรประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ก็คือเรื่องของปฏิกิริยาดูดความร้อนเช่นเดียวกันเราจะพบว่าถ้าคนไปเรื่อยๆเนี่ยน้ำกับผสมเกลือเนี่ยมันจะมีความร้อนนิดๆนะฮะเริ่มอุ่นๆนิดๆแต่ว่าทำไมฮะแต่ว่ารอบๆมันจะเย็นลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นปฏิกิริยาทั้ง2ตัวที่ครูอยากจะฝากไว้ก็คือเรื่องของการคายความร้อนและการดูดความร้อนนั่นเองนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมเนื้อหาประมาณนี้สิ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียนจำคือจำให้ได้ว่ามันแยกแยะยังไงถ้าเกิดว่าตัวเองร้อนแล้วรอบๆเย็นเรียกว่าดูดความร้อนคือดูดมาที่ตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าตัวเองทำไมฮะตัวเองเย็นรอบๆร้อนอันนี้เรียกว่ามีการคายความร้อนออกมาก็เลยเป็นปฏิกิริยาการคายความร้อนอะไรประมาณนี้นะฮะก็ฝากให้กลับไปจำตัวนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้นักเรียนเลคเชอร์หรือจดอะไรที่มันสำคัญสำคัญลงไปในสมุดบ้างเพื่อเป็นการเก็บไว้ในการทบทวนอะไรประมาณนี้ครูจะไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องของลายมือสวยไม่สวยอักขระชัดเจนไหมไม่รู้แต่ว่าขอให้จดเนื้อหาที่ถูกต้องลงไปเป็นพอถ้าเกิดว่าหนูสอบแล้ว หนูตอบผิดก็คือผิดถ้าหนูตอบถูกก็คือถูกต่อให้นักเรียนลายมือสวยหรือไม่สวยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับความถูกผิดถูกต้องไหมฮะแต่ถามว่าสำคัญไหมสำคัญคือครูอาจจะอ่านไม่ออกนั่นแหละคือสิ่งที่มันสำคัญมากเลยเพราะว่าลายมือบางคนเขียนมาบางทีก็โหอ่านยากมากนะฮะแต่ถามว่าพยายามอ่านได้ก็อ่านเดี๋ยวเรียนไปสักพักหนึ่งก่อนนะครูจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะให้นักเรียนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นทำใบงานเล็กๆน้อยๆหรือว่าส่งงานเล็กๆน้อยๆผ่านทาง Google Classroom เนี่ยเดี๋ยวจะสอนวิธีการอัพขึ้นให้นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ครูเชื่อว่าบางคนทำเป็นแล้วใช่ไหมสมมติว่าครูให้เป็นไฟล์ PDF ไปแล้วก็นักเรียนก็ต้องทำไมฮะบางคนอาจจะปริ้นมาก่อนแล้วก็เขียนแล้วก็ทำไมฮะส่งกลับเข้าไปเป็น PDF หรือบางคนที่ขี้เกียจครูเห็นมาหลายคนก็จะใช้วิธีการเปิดแล้วก็เขียนลงไปเลยใน PDF แล้วก็ส่งเลยตัวแบบนั้นอาจจะได้เนื้อหาที่เป็นแบบพิมพ์เอาใช่ไหมมันไม่ใช่ลายมือของเราแต่ครูก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าถ้าหนูตั้งใจเรียนแล้วหนูตอบถูกก็คือถูกนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะก็ฝากไปว่านักเรียนทุกคนขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะครับเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้มันจะคลี่คลายเท่าไหร่ตอนนี้ล่าสุดที่ครูดูยอดที่ผ่านมาก็จังหวัดสมุทรสาครของเราเนี่ยก็ขึ้นมา top form อีกแล้วเห็นไหมจากที่5ที่6ไปตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่2อีกแล้วนะก็เพิ่งล่าสุดก็เพิ่งเป็นเลขแบบ 200-300 แล้วก็ เลยค่อนข้างจะเป็นห่วงเรื่องของการกลับมาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยากขึ้นหรือเปล่านะก็ลองติดตามดูว่าหลังจากนี้สถานการณ์ในช่วงกลางๆเดือนเนี่ยจะสามารถเปิดเรียนได้หรือเปล่านะก็ฝากให้นักเรียนเตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยอันดับแรกเลยคือหนูจะต้องทำไมฮะ ซักชุดนักเรียนไว้ก่อนไหมอุปกรณ์การเรียนต้องพร้อมถ้าเกิดวันไหนเปิดเรียนคือมาได้เลยไม่ใช่ว่าพอเปิดเรียนทีหนึ่งก็หาไม่เจออะไรก็หาไม่เจอเลยเนี่ยก็ <laughs> ใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติของเด็กซึ่งครูก็เคยเป็นมาก่อนตอนสมัยครูเด็กๆก็เช่นเดียวกันนะฮะถ้าเกิดว่าช่วงใกล้ๆเปิดเทอมนี่คือเป็นช่วงวุ่นวายเราจะต้องหาอุปกรณ์การเรียนรองเท้าอยู่ไหนชุดนักเรียนเก็บไว้ตรงไหนอะไรประมาณนี้ต้อง ประมาณนั้นครูเข้าใจนะฮะครูเข้าใจเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ฝากให้ดีแล้วก็สำหรับเรื่องที่ครูเป็นห่วงอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของผมเนี่ย คือนักเรียนจะไว้ผมยาวผมสั้นไม่ได้ซีเรียสซีเรียสตรงที่ความซกมกของนักเรียนนะฮะถ้าเกิดว่าหนูไว้ยาวมากๆหนูก็ช่วยทำความสะอาดมันด้วยเพราะว่า ช่วงนี้มันก็มีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นหลายหลายโรงเรียนเกิดขึ้นแล้วคือถ้าเกิดว่าเด็กได้มาเจอกันแล้วผมยาวบางครั้งอาจจะทำไมฮะอาจจะซกมกคนนี้อาจจะซกมกคนนี้อาจจะสะอาดมาเจอกันก็กลายเป็นซกมกอยู่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ฝากให้ด้วยว่าสระผมบ่อยๆนะครับ <laughs> โอเคไหมปฏิกิริยาเคมีที่เรียนในวันนี้เป็นเรื่องของจุดเริ่มต้นของปฏิกิริยาเคมีซึ่งครูเชื่อว่านักเรียนบางท่านเนี่ยอาจจะเคยเรียนมาหมดแล้วแหละนะฮะแต่ก็ครูก็ขอมาแนะนำเนื้อหาของครูประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆลงทีละจุดกันเนาะค่อยๆลงทีละเรื่องกันอาจจะใช้เวลาอยู่กับเรื่องนี้ประมาณสัก1เดือนนะฮะประมาณ1เดือนแล้วก็ค่อยขึ้นเรื่องใหม่กันถ้าขึ้นเรื่องใหม่แล้วก็จะเป็นอีกคนละอารมณ์เลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็เท่านี้ครับ